ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง Uranus สองสามสองสี่ นะครับ ก็เป็นหนังไทยแนวไซไฟที่ไปตะลุยอวกาศนะครับ ผมพูดสั้นๆแค่นี้แล้วกันว่ามันน่าสนใจยังไง ก็นี่เป็นเรื่องราวของลินและแคท ผู้หญิงสองคนที่คนหนึ่งเป็นนัก free dive ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนักบินอวกาศนะครับ ก็ชีวิตของทั้งคู่เนี่ยก็ทำให้ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็เรื่องราวของพวกเธอจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามในเรื่องนี้ครับ อ่าหลังดูจบก่อนอื่นผมขอขอบคุณทางค่าย Well Curve Studio แล้วก็ เอ็ม พี ไอ ซี ที่เชิญเราไปดูรอบสื่อในครั้งนี้นะครับ คือสำหรับผมแล้วนี่เป็นหนังที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะ เพราะผมเป็นคนชอบแนวไซไฟ ปกติต้องออกตัวก่อนเลย ผมเป็นคนที่ไม่ชอบดูหนังรักอะไรมากเท่าไหร่ แต่ถามว่าดูได้ไหม ถ้าสมมุติมีการหยอดแนวอื่นเข้ามา ดูได้ครับ ไม่ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามาเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่น่าสนใจมาก แต่ว่าย้ำว่าแต่นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าตัวหนังมันยาวเกินไปครับ ด้วยความยาวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นาที โอ้โห คือดูแล้วเหนื่อยอะถามว่ามันแย่ไหม ไม่ครับ มันไม่ได้แย่ มันเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่ามันมีวัตถุดิบที่ดีใช้ได้ บทดีใช้ได้ แต่ว่าปัญหาเลยคือการเล่าเรื่องเนี่ยแหละ การเล่า การ execute การตัดต่อ การทำ ซี จี ที่บางจุดก็เหมือนกับยังไม่เสร็จ แต่ว่าเหมือนกับพออนุโลมให้ได้อยู่บางฉากอะแล้วความยาวกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นาทีเนี่ย มันยาวเกินไป บางฉากผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอะมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นที่ต้องมีอะถามว่ามันเป็นฉากที่แบบฟินกับตัวละครคุณฟรีนกับคุณ Becky ไหม ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นฉากเหล่านั้นที่เปลืองเวลา ผมรู้สึกว่ามันเป็นฉากอื่นซะมากกว่าที่มันเปลืองเวลา บางฉากผมรู้สึกว่าแบบบางจุดตัวหนังเลือกที่จะเล่าแบบย้อนอ่ะ เดี๋ยวก็ย้อนประเด็นอีกแล้วอ่ะ เรารู้แล้ว เราไม่ต้องรู้ซ้ำอีกรอบ คือเขาน่าจะเช็คตัวงานแล้วแหละ แต่ว่าที่ผมรู้สึกเลยคือ มันเป็นเรื่องราวของ Multiverse นะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้สปอยนะ มันอยู่ในตัวอย่างแล้ว คือถ้าให้เปรียบเทียบเรื่องนี้เป็น Multiverse of Madness ก็ได้ แต่ว่าปัญหาเลยคือมันพยายามจะเป็น แต่ว่ามันใช้เวลาอยู่จุดนี้จุดนี้จุดนี้นานเกินไปบางจุดอ่ะ มันเลือกที่จะเล่าย้อนอ่ะ ช่วงกลางๆเรื่องอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันเล่าย้อนกับสิ่งที่เรารู้มาแล้วอ่ะ แล้วประเด็นคือเราต้องรู้ซ้ำอีกรอบไหม ที่ที่เราจะต้องรู้อ่ะมันผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นบางจุดอ่ะด้วยความยาวกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนาทีอ่ะมันควรจะตัดให้กระชับอ่ะการเล่าเกี่ยวกับ multiverse ตัวอย่างทำให้เราคาดหวังเกินไป จุดที่ทำให้คงไปดูหนังเรื่องนี้คือคุณฟรีนแล้วก็คุณเบกกี้นะผมรู้สึกว่า ถามว่ารู้จักไหมรู้จักมาก่อนครับรู้จักมาบ้างแต่ว่าถามถามว่าเคยดูแบบผลงานไหมเคยดูผมเคยดูแต่ Rebecca คนเดียวใน Long Live Love คุณฟรีนอันนี้ผมไม่เคยดูถามว่ารู้จักจากทฤษฎีสีชมพูไหมอันนี้รู้จักรู้รู้จักรู้จักอยู่แต่ถามว่าเคยดูไหมเคยดูแบบผ่านๆอ่ะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสองคนนี้ถึงดังส่วนตัวผมดูเรื่องนี้แล้วก็เฮ้ย ก็ถือว่าชอบนะก็ถือว่าชอบสองนักแสดงคนนี้ใช้ได้มาที่ข้อเสียก่อนแล้วกันครับข้อเสียสำหรับผมเลยคือการเล่าเรื่องครับการเล่าเรื่องคือลำดับแบบโอ้มึนงงมากบางจุดคือมันเหมือนกับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าไปจุดนี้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 คือเหมือนกับคุณมีวัตถุดิบเยอะมากแล้วเหมือนกับ คุณไม่รู้จะทำอะไรอ่ะการลำดับ เหตุการณ์อ่ะมันดูเหมือนเนี่ยแบบแกว่งไปแกว่งมาพยายามจะเป็นแบบโนแลนเกินไปอ่ะ แล้วพอมันจะเป็นโนแลนเกินไปมันเอาไม่อยู่นี่คือปัญหาใหญ่สำหรับผมเลยคือตัวหนังมันเล่าย้อนไปย้อนมาบางจุดผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าสมมติตัดให้กระชับกว่านี้มันควรจะเหลือสักประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบถึงสองชั่วโมงอันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือ ซี จี ครับ ซี จี มันแบบ มันลอยบ้างอ่ะอันนี้คือพออนุโลมให้ได้สำหรับหนังไทยแต่ว่ามันอนุโลมไม่ได้สำหรับบางฉากเลยคือ มันเหมือนกับเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรแล้วอ่ะแล้วก็เลยโยนไปให้ เอ ไอ ทำ ปัญหาของการใช้ เอ ไอ ลองไปดู Opening Credit ของ Secret Invasion มันขาดความเป็นธรรมชาติมันไม่มีความเป็นธรรมชาติที่คุณจะทำให้เราแบบเฮ้ยนี่คือคุณต้องอินกับเหตุการณ์แต่ว่าพอ เอ ไอ มันทำไม่ได้บอก เอ ไอ ไม่ดีไม่ได้บอก ChatGPT ไม่ดี แต่ว่าคุณควรจะใช้ เอ ไอ ในตอนที่มันควรจะใช้ไม่ใช่มาใช้แบบ ในฉากที่โอ้สำคัญ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้ downgrade ตัวหนังลงอันนี้เป็นจุดเสียดายที่แบบผมรู้สึกว่าหลายคนก็น่าจะรู้สึกเรื่อง ซี จี ผมมองว่ามันอาจจะมาจากการที่เขาต้องการเร่งให้ deadline คือเหมือนกับเป็นเคส Marvel อ่ะคือช่วงหลังๆหนัง Marvel คือเขาจะต้องเร่งให้จบเหมือนกับหนังจะฉายวันนี้แล้วอ่ะคุณจะต้องเร่งให้จบเร่ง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 ประเด็นคือคุณไม่ควรทำแบบนี้ มันเหมือนเป็นการดูถูกคนดูว่าแบบเอ้ยเราเราจะต้องแบบเออเร่งทำแล้วก็แบบโยนไปเลยอ่ะ มันไม่ใช่ สิ่งที่ดูอยู่อ่ะมันเหมือนกับแบบเสร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราอยากดูงานที่เสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างครับดนตรีประกอบ Sound Design ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมาก คือด้วยการที่เรื่องนี้จะไปฉายใน Dolby Atmos เนี่ย Dolby Atmos มันจะมีแบบลำโพงที่พิเศษของมันแตกต่างจากโรงปกติ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ สามารถเติมเต็มให้ได้ในบางฉากครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวหนังอ่ะมันดูลงปกติก็ได้ ผมรู้สึกว่าหนังมีโทนแล้วก็มี ความจริงจังที่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจ ด้วยการที่นักแสดงสองคนอย่างเอ่อ Rebecca แล้วก็คุณฟรีนเนี่ยรับบทออกมาได้แบบไหลลื่น แล้วก็ไม่ได้มีจุดที่แบบติดขัดอะไรนะ อาจจะมีบทบางจุดที่แบบ เอ๊ะทำไมมันต้องตัดสินใจแบบนี้ บ้าง อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยคือคอนเซปต์ multiverse ถามว่ามันเล่าออกมาได้โอเคไหม มันก็เล่าออกมาได้โอเค แต่ผมรู้สึกว่ามันเล่าแบบ งั้นๆน่ะ คืออาจจะเป็นว่าว่าคาดหวังมากเกินไปด้วยแหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องชมเลยคืองาน production งาน production คือมันจะมีบางฉากที่แบบหลุดไปในอวกาศ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสมจริงด้วยการที่เห็นว่าเขาสร้าง set design ขึ้นมาใหม่เลย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าชื่นชมนะ มันเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่ามันดูเนียนใช้ได้เลย พอมี set design ขึ้นมาแล้วทำให้ตัวหนังแบบดูสมจริงแล้วก็ดูมีความไหลลื่นมากขึ้น อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมก็น่าชื่นชมนะ การเรียบเรียงบทพูดมาพูดภาษาอังกฤษเยอะๆ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างพูดได้ค่อนข้าง smooth แล้วก็ไม่ได้มีจุดแบบติดขัดอะไรอ่ะ อีกจุดหนึ่งที่อยากชื่นชมเลยคือ ภาพสวยมากครับ ภาพสวยมาก เราจะได้เห็นแบบวิวของภาคใต้ในจังหวัดพังงา ทั้งเมือง ทั้งวิวทิวทัศน์จาก บนบก น้ำทะเล รวมไปถึงอวกาศ ผมรู้สึกว่า เป็นงานภาพที่ น่าชื่นชมมาก คือทำให้คนดูอยากจะไปเที่ยว ไม่แปลกใจที่กรมการท่องเที่ยวจะมาช่วยหนังเรื่องนี้นะ ตัวหนังมีความแบบ fan service กับแฟนๆของฟรีนเบคที่ผมรู้สึกว่าก็พอใช้ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ มันอาจจะมีแบบบางฉากที่มันตัดไปไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นจุดใหญ่ที่ทำให้หนังมันค่อนข้างดูยุ่งเหยิงไปเลยอ่ะ อันนี้ผมรู้สึกเสียดายมากเลยว่า ถ้าสมมุติเขาไม่ตัดแบบโอ้โหยำขนาดนี้ มันจะเป็นหนังที่ดีกว่านี้แน่นอนครับ แล้วก็น่าจะกระชับกว่านี้ด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่ผมต้องชมเลยคือ ผมรู้สึกว่า การเข้าฉากของทั้งฟรีนและ Becky อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าผมเห็นมาสักพักแล้วล่ะ ลงทุนดำน้ำแล้วก็ลงทุนเล่น stunt ผมรู้สึกว่า ทำออกมาได้สมจริงดู real มันไม่ได้ดูแบบประดิษฐ์ขึ้นมา แม้จะมีบางฉากที่แบบเอ้ยเขาใช้ ซี จี บ้าง แต่ผมรู้สึกว่าเขาใช้ ซี จี ในตอนที่ จะใส่ไอเดียของเขาลงไป แล้วก็มันเป็นไอเดียที่น่าสนใจมาก อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือ โลกของหนังอะ world building ของหนังผมรู้สึกว่าเป็นจุดที่ทำได้ค่อนข้างดีครับ เรารู้จักตัวละครทั้งพ่อแม่ของนางเอกทั้งสองคน แล้วก็ผมรู้สึกว่า มี มิติของตัวละครให้เราได้สัมผัส เราได้รู้สึกตามได้ดี แล้วก็มีข้อคิดที่ทำให้เราออกจากโรงแล้วก็ เอาไปคิดตามได้ค่อนข้างดี ผมมองว่า มันน่าจะดีกว่านี้ ถ้าสมมติเขามีเวลา แกปในการทำเรื่องนี้มากกว่านี้ สมมติใส่เรื่องนี้เป็นสมการ Uranus สองสามสองสี่ ก็เท่ากับ Interstellar บวกด้วย Freen Beck บวกด้วย Multiverse of Madness นะครับ แล้วก็บวกด้วย Gravity ก็สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนังจากคุณฟรีนและคุณ Becky ที่ผมรู้สึกว่าเป็นนักแสดงที่ เคมีเข้ากันมาก อันนี้คือต้องชื่นชมเลย เป็นจุดเด่นของหนังเรื่องนี้เลยไอเดียอวกาศของหนัง ถ้าสมมติคุณอยากจะเข้าไปดู เตือนไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้มีเยอะ มันเน้นเป็นบนโลกมนุษย์ซะมากกว่าครับ ถามว่ามันเป็นหนังที่ดูเพลินไหม ผมรู้สึกว่ามันดูได้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะรู้สึกแบบกระท่อนกระแท่นบ้าง มันด้วยการที่การเล่าเรื่องมันค่อนข้างแบบสเปซสปะ เหมือนกับวางนู้นวางนี้ มันเหมือนกับคุณต่อจิ๊กซอว์ต่อเลโก้ไม่ พอดีอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่เหมือนกับเขาเร่งให้เสร็จบางช่วง อันนี้ขอโทษนะครับ ผมพูดความจริงนะ <laughs> อันอันนี้ขอโทษด้วยนะ อาจจะพูดแรงไปนิดนึง มันมีบางฉากที่เราดูรู้เลยว่าแบบเอ้ย เอ ไอ ทำบ้าง อันนี้คือไม่ได้ติแฟนคลับนะ อันนี้ผมขออนุญาตพูดเลยว่า อยากให้ค่าย ให้เวลามากกว่านี้กับตัวหนัง ผมเชื่อว่านี่เป็นหนังที่ดีนะ มันเป็นหนังที่ดี แต่ว่าการวาง ชิ้นส่วนน่ะมันอาจจะยังไม่ลงล็อกสักเท่าไหร่ครับ ก็ Uranus สองสามสองสี่ สี่ กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง และเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ แล้วก็ To Infinity and Beyond